สมมติผมเขียนขอลาพักผ่อนอย่างเงี้ย มันจะบอกเลยคุณลาได้อีกสามสิบวัน มันจะบอกเราเลยก่อนเขียนว่าคุณมีสิทธิ์ลาได้อีกกี่วัน เพื่อจะได้ ให้รู้ว่าเราไม่ลาเกินใช่ไหมครับ คุณมีตรงนี้มันเขียนว่าคุณลาได้อีกสามสิบวันโอเคก็เขียนครับ สทจ ฉะเชิงเทรา วันที่เขียนลาพักผ่อนต้องเขียนล่วงหน้าแล้วใช่ไหมครับ สมมติเขียนวันที่ยี่สิบเอ็ดสมมตินะครับขอลาพักผ่อนตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม จนถึงยี่สิบหก ยี่สิบสามถึงยี่สิบหกมันนับแล้วสี่วันใช่ไหมครับสี่วัน ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนับแล้วสี่วันแต่เนื่องจากว่ามันติดวันเสาร์อาทิตย์ด้วย เพราะฉะนั้นในกำหนดกี่วันตรงนี้ หรือจำนวนกี่วันตรงนี้ เราไม่นับวันหยุดเพราะฉะนั้นเราใส่เฉพาะวันทำการก็คือเหลือสองวันถูกไหมครับเหลือสองวันนะข้าพเจ้าติดต่อได้ที่ไหนนะครับก็ว่าไป นะครับ เจ็ดทับหนึ่งอะไรก็ว่าไปตำบลอำเภอจังหวัดอะไรก็ว่าไปนะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์ครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับจากนั้นก็บันทึกการลาครับ ครับลาพักผ่อนมันมีกรณีพิเศษก็คือไม่เหมือนลาอื่นๆลาอื่นนั้นพอเขียนเสร็จเสนอ ผอ.กลุ่มได้เลยแต่พอลาพักผ่อนนี้มันต้องนำส่งผู้รับงานแทน ก็คลิกดำเนินการต่อครับเพื่อนำส่งผู้รับงานแทน แล้วก็บอกนำส่งมอบใครนะครับนี่คือใบลาของเราเนาะนำส่งมอบใคร สถิติต่างๆมันขึ้นมาเองทุกอย่างที่เราไม่รู้มันขึ้นมาเองหมดไม่ต้องไปเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่วันลาไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปเขียนอะไรให้เขาเลยมันมาเองหมดนะครับ สมมติมอบงานให้ใคร ครับเดี๋ยวหาคนก่อนเอานี่สุภาพรนะครับมอบงานให้สุภาพรแล้วก็บันทึกครับ เรื่องนี้ก็จะไปอยู่ที่สุภาพรแล้ว นะครับพอก็เข้ามารับงานครับรับแฟ้มการลา ดำเนินการต่อ รับไม่รับ ถ้ารับก็คลิกที่รับครับถ้าไม่รับก็คลิกที่ไม่รับนะครับ ดำเนินบันทึกถ้ารับงานแทนนะครับพอรับงานแทนเรื่องนี้ก็จะกลับไปเจ้าของเรื่องคนเขียนรับงานแทนแล้วไหมรับแล้วนะครับถ้าไม่รับมันจะบอกว่าให้ให้หาคนทำงานใหม่นะครับ รับแล้วก็มันจะขึ้นให้เสนอแฟ้มเลยครับ เราก็เสนอแฟ้มครับ ก็เสนอไปเหมือนเดิมครับเสนอผอ.กลุ่มครับ อ่าผอ.กลุ่มชื่อกมลจันทร์บันทึกเสนอไป ไปที่ผอกลุ่มแล้ว นะครับแฟ้มการลาครับดำเนินการต่อ ก็เสนอไปที่รองครับ ต้องผ่านรองเนาะ แล้วก็ให้ความเห็นครับผอกลุ่ม วันไหนรองไม่อยู่ก็นำส่งเจ้าที่วันลาเลย นะ นะครับวันไหนที่รอง ลาหรือรองไปราชการก็นำส่งเจ้าที่วันลาเลยนะครับ โอเคไปที่รองแล้ว รองก็รับเรื่องเพื่อจะ ดำเนินการต่อนะครับอันนี้ผอกลุ่มไปเป็นผอกลุ่มต่อไปก็รองครับ รองก็นำส่งเจ้าหน้าที่วันลาเลยครับ นำส่งสุริยรัตน์ เจ้าที่วันลา นะครับจากนั้นรองก็ให้ความเห็นไปด้วย อนุญาตหรือไม่อนุญาตก็แล้วแต่ให้ความเห็นไปนะครับ เรื่องนี้ก็จะไปเข้าเจ้าที่วันลา อ่ามีมาแล้วหนึ่งเรื่อง เจ้าที่วันลามาแล้วนะครับ ก็ดำเนินการต่อครับ เจ้าที่วันลาตรวจสอบตรงนี้ครับ วันที่กับกำหนดจำนวนวันโอเคกันไหม นะครับเช่นบางคนเขาเกิดหลงเขียนมาเป็นสี่วัน แต่จริงๆมันต้องหักเสาร์อาทิตย์ออกใช่ไหมเจ้าที่เวลาก็เปลี่ยนให้เป็นสองวันอย่างเงี้ยครับให้เหลือสองวัน เอาตามถ้าตรวจสอบแล้วถูกต้องทุกประการโอเคถ้าไม่ถูกต้องก็แก้ไขให้นะครับแก้ไขตรงนี้เลย พอแก้ไขเสร็จก็ ลงมาข้างล่างครับ คลิกยื่นใบลาปีไหน ปีสองห้าหกห้านะครับ คลิกเสนอผู้อนุญาตลา นี่ครับเสนอผู้อนุญาตก็ ก็มี ท่านศึกษากับ ท่านรองนะครับซึ่งท่านรองก็เราจะเช็คท่านชื่อท่านรองได้ก็ตอนที่ท่านศึกษาลา นะครับ ก็ให้เสนอไปที่ท่านท่านรองนะครับโอเค แต่ถ้าท่านศึกษาอยู่นู้นรองทำหน้าที่ในการผ่าน นะครับแต่ถ้าพอท่านศึกษาไม่อยู่รองก็เสนอท่านรองนะครับ แล้วก็บันทึกไป โอเคนะครับ เรื่องนี้ก็ไปไปแล้ว เสนอศึกษาไปแล้วนะครับ ก็ไปที่ศึกษา ดำเนินการต่ออันนี้คือใบลา นะครับท่านศึกษาอนุญาตไหมถ้าอนุญาตก็บันทึกอนุญาต แล้วก็บันทึกตอนนี้สมมุติท่านศึกษายังไม่อนุญาต เจ้าที่วันลา มาดูรายงานที่สถิติการลา นะครับ ก็ยังเป็นศูนย์ ศูนย์ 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 ศูนย์ใช่ไหมครับแล้ววันลาคงเหลือสามสิบถูกไหม วันลายังเหลือเต็ม เพราะตอนนี้ ลาไปแล้วแต่ท่านศึกษายังไม่อนุญาต ถ้าอนุญาตเมื่อไหร่สถิติมันจะมาบันทึกให้ นะครับสมมติ เนี่ยพอท่านศึกษาอนุญาตบันทึกอนุญาตปั๊บนะครับ เรื่องนี้ก็กลับไปที่ เจ้าของเรื่อง เนี่ยเรื่องมาที่เจ้าของเรื่อง นะครับอนุญาตแล้วสถิติการลาขึ้นยังขึ้นแล้วเห็นไหมครับหนึ่งครั้งสองวัน นะครับ เพราะนั้นแฟ้มการลามาแล้วอนุญาตแล้วก็เก็บครับเก็บ แค่นี้ครับเก็บเรียบร้อย อ่าเก็บแล้วนะครับ เวลาทีนี้ทุกคนสามารถดูสถิติตัวเองได้ไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปถามใครแล้วแต่วันนี้ว่าตัวเองเคยปีนี้เคยลากี่ครั้งกี่วัน และตรงนี้ก็ดูใบลาตัวเองครับ ว่ามีกี่ใบ แล้วใบลาทุกใบก็จะไปเก็บที่เจ้าที่วันลาด้วยนะครับเนี่ย ก็สามารถดูว่าใบนี้เขียนว่ายังไงไปไหนเมื่อไหร่ใครเป็นคนอนุญาตอย่างเงี้ยนะครับ อ่าก็สามารถดูเป็นใบได้เลยนะครับ นี่คือในกรณีการลานะครับ